สวัสดีค่ะทุกคน HomeCooking by Orn วันนี้จะพาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับลวกจิ้มหรือปิ้งย่างก็อร่อยได้ทั้งนั้นค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีพริกสดกระเทียม รากผักชี น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะโขลกพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ จำนวนพริกแล้วก็กระเทียมนี่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละบ้านกระเทียมหรือว่าพริกอาจจะไซส์ไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ความชอบเผ็ดตามสะดวกเลยค่ะ โขลกพริกกระเทียมเสร็จแล้วตามด้วยรากผักชี อันนี้รากผักชีเราล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ตำรากผักชีให้ละเอียด เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะวันนี้ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ โขลกน้ำตาลทรายแดงนิดนึงให้มันละเอียดหน่อย ละลายง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสต่อด้วยน้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 4 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะโขลกคนให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วลองชิมดูนะคะ ได้ที่แล้ว จัดเสิร์ฟได้ ตักใส่ถ้วยแล้วก็เสิร์ฟกับอาหารทะเลที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ มาค่ะ มาชิมด้วยกัน กุ้งมั่งก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ แล้วสามารถดูคลิปอื่นๆ เมนูเด็ดๆได้ในช่องนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ